สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมเข้ามาถึงสวนแล้วครับ <laughs> จะแต่งเนื้อแต่งตัวครับ <laughs> นี่ครับ ขั้นตอนแรกก็ จะเพิ่งแต่งตัวครับนี่ครับ อันนี้ต้องทำก่อนครับ กันยุงครับตอนนี้ผมคิดว่า ยุงนี่คงได้กลิ่นผมใหม่นะ <laughs> เข้ามาตอมแล้วครับ นะครับ ต้องทำแบบนี้ก่อนครับ ไล่เขาหนีจากเราไปก่อนครับ แล้วก็อีกสักครู่ผมแต่งตัวปุ๊บผมก็ต้องไปสุมไฟนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หมวกที่ใส่สวยๆงามๆนะครับ เป็นพวก หมวก สวยๆในใส่ไม่ได้ครับ ต้องใส่หมวกนี่แหละครับ มีตะข่าย <laughs> ทำไมอย่างนั้น ยุงตอมหน้าครับ ยุงเข้าหูเข้าตาหมดแล้วครับ แต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวไปดูผมสุมไฟครับ เอาละครับท่านผู้ชมผมได้เศษไม้มาแล้วครับ <laughs> นี่แหละครับ นี่คือกิ่ง พวก ยางพาราแห้งครับ มันจะสลัดกิ่งสลัดใบครับยางพารา แล้วก็ มาเลยครับ ทำอย่างนี้ครับ มาครั้งก็เอาพวกเนี่ยเศษ พลาสติกนะครับในสวนเนี่ยเก็บเก็บเก็บแล้วมาเผาครับ <laughs> 7 วันทำครั้งครับถ้าไม่ทำก็ ถุงพลาสติกกับ พวกขยะนี้เราไปทิ้งที่ไหนไม่ได้ครับก็เอาเผาเลยครับ
วันนี้เก็บยางคนนะครับ
วันนี้น้องชายก็จะเก็บยาง
ไม่ไหวแล้วครับฝนตกเยอะ
ไปจำหน่ายแล้วครับเพราะว่าน้องชายบอกว่า ไม่มีตังค์ใช้แล้ว
หลายวันเลย
เนี่ยครับเราจุดไฟในสวน ที่มียุงเยอะๆนะครับเรา จะช้ามือไม่ได้ครับ เราต้องทำงานไวๆครับมันอย่างนั้นยุงมันจะโจมตีเราครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้ครับสะดวกสบายครับไว แล้วก็นี่ครับ จะเป็น พวก ยางชั้นในของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่เราก็ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ ตัดมาจากที่บ้านแล้วครับ แบบนี้ครับ เราไปทำเป็นเชื้อไฟครับ เขาจะติดไวมากครับ ดูพวกไม้เนี่ยนะครับจะติดช้านะครับ มันโดนฝนครับมาดูกันเลยครับ ใส่เข้าไปเยอะๆแล้วครับ ถ้าท่านผู้ชม <laughs> เอาไปใช้ตามสวนนะครับแบบนี้ใช้ได้ครับ เชื้อไฟนะครับครั้งแรกครับเพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝนยังไงยังไง กิ่งไม้มันก็ติดยากครับ ต้องเจ้าตัวนี้ช่วยครับ มาครับติดแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ติดแล้วนะครับทุกคนครับ <laughs> นี่แหละครับ การทำงานให้รวดเร็วแล้วก็ ฉับไวครับ การสุมไฟในสวนเพื่อให้รวดเร็วก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะขออำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> วันนี้มาคนเดียวครับ <laughs>